ช่วงแฟรนไชส์ขายดี สนับสนุนโดย เชสเตอร์ ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดอันดับหนึ่งของคนไทย ด้วยเอกลักษณ์ของเมนูไก่ย่างเลิศรสและความหลากหลายของเมนูอาหารที่คัดสรรมาเป็นอย่างดี อิ่มง่ายๆ ไม่ต้องจ่ายแพงต้องเชสเตอร์ สนใจธุรกิจโทร 02 641 0377 หรือ 02 641 0461
รวม 10 เทคนิคพลิกวิกฤตจากคนตกงานให้กลายเป็นเศรษฐี ข้อมูลน่าสนใจระบุว่า มหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลก 26 คนแรก เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินเทียบเท่ากับทรัพย์สินของพลเมืองโลกที่ยากจนกว่า 3,800 ล้านคนรวมกัน ซึ่งนับเป็นครึ่งหนึ่งของพลเมืองโลก เชื่อว่าทุกคนในโลกก็อยากเกิดมารวย แต่ใช่ว่าทุกคนที่จะทำสำเร็จ และก็ใช่ว่าทุกคนที่เคยจนจะต้องจนตลอดไปซึ่งก็มีมหาเศรษฐีหลายคนที่เคยยากจน เคยลำบาก แต่เขาก็มีแนวคิด มีวิธีพลิกชีวิตที่น่าสนใจ เปลี่ยนจากคนจน คนตกงาน คนไม่มีอะไรกิน กลายมาเป็นเศรษฐีที่มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน ในยุคที่โควิด-19 กลับมาระบาดใหม่แบบนี้ น่าจะทำให้หลายคนตกงาน ขาดรายได้ สิ่งสำคัญขอเพียงมีกำลังใจ และอย่าเพิ่งท้อ และลองมาดู 10 เทคนิคต่อไปนี้ ที่เราเชื่อว่าถ้าลองเอาไปคิดตาม ปฏิบัติตาม ลงมือทำจริงจัง เราก็อาจจะรวยได้เช่นกัน 1. พัฒนาจุดแข็งตัวเองมากกว่าจุดอ่อน สิ่งแรกที่ต้องทำคือค้นหาจุดเด่นของตัวเองให้เจอ เราเก่งอะไร เราถนัดอะไร แม้จะเป็นสิ่งที่ดูธรรมดา แต่ถ้าเราทำได้เก่งทำได้ดี นั่นแหละคือจุดแข็ง และจงขยายจุดแข็งของตัวเองให้โดดเด่นขึ้นมา ถ้ายังมองไม่เห็นภาพให้นึกถึงสตีฟ จ็อบส์ที่ครั้งหนึ่งเขาถึงกับลาออกจากมหาวิทยาลัย เพราะไม่ชอบสิ่งที่ตัวเองเรียน แต่กลับมาเปิดกิจการคอมพิวเตอร์เล็กๆในโรงรถที่ต่อมากิจการเติบโตมากขึ้น จนกลายเป็นบริษัท Apple และแม้ในครั้งหนึ่งเขาถูกไล่ออกจากบริษัทที่ตัวเองก่อตั้งมา และสุดท้ายก็เป็นสตีฟ จ็อบส์นี่แหละที่ถูกขอร้องให้กลับเข้ามากอบกู้วิกฤตของบริษัท พร้อมกับการเปิดตัว iPhone ที่ทำให้เขาได้กลายเป็นบุคคลระดับตำนาน 2. อยากรวยต้องเก่งหาเงินมากกว่าหาวิธีประหยัดเงินคนไทยถูกสอนมาให้ประหยัดให้รู้จักเก็บออม แต่ปัญหาของคนไทยคือไม่ค่อยจะถูกสอนให้หาเงิน ซึ่งการหาเงินเก่งคือคุณสมบัติสำคัญของการเป็นคนรวยได้ ไม่เคยมีเศรษฐีคนไหนที่รวยมาจากการประหยัดเงิน เก็บเงินทีละเล็กละน้อย ความร่ำรวยทั้งหมดเกิดจากการลงทุนลงแรง ใช้สมองคิดวิธีหาเงินในรูปแบบต่างๆ ทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นคนฟุ่มเฟือยเศรษฐีส่วนมากมักจะมีนิสัยประหยัด เพราะเขามักจะคิดเสมอว่าเงินที่เขาประหยัดนั้นสามารถนำไปลงทุนต่อยอดให้งอกเงยขึ้นมาได้ 3. อยากรวยต้องพึ่งตัวเองไม่ใช่โชคชะตา การที่เกิดมาจนไม่ใช่เรื่องผิด สำคัญคือความคิด อย่ามัวแต่รอโชคชะตา รอคนมาช่วยเหลือ อย่าคิดว่าตัวเองไม่มีเงินแล้วจะลงทุนหรือทำอะไรต่อไปไม่ได้ เศรษฐีหลายคนเขาก็เริ่มมาจากคนจน เช่น พอล ราแกน นักธุรกิจในสหราชอาณาจักร เจ้าของโบรกเกอร์ประกันภัยอิสระรายใหญ่ที่สุดในประเทศ ซึ่งเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน เคยว่างงาน ตกงานอยู่หลายครั้ง และครั้งหนึ่งที่เขาได้ทำงานด้านประกันภัย ก็เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตที่เขาคิดอยากสร้างรายได้ให้กลายเป็นธุรกิจของตัวเอง และสุดท้ายด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ แม้ในช่วงแรกจะยากลำบากมาก แต่ก็สามารถผ่านมาได้ และกลายเป็นคนที่ร่ำรวยได้อย่างที่ต้องการ 4. อยากรวยต้องไม่คิดเล็กคิดน้อย คิดการใหญ่เท่านั้น คิดเล็กกับคิดใหญ่ก็ใช้สมองเหมือนกัน ไหนๆจะคิดแล้วก็คิดให้มันใหญ่ ทำแล้วให้มันใหญ่ไปเลย จะได้ไม่ต้องเหนื่อยฟรี คิดจะไปถึงดวงดาว แม้จะยังไม่ถึงก็ยังอยู่ท่ามกลางดวงดาว เหมือนลีกาซิง ที่ครั้งหนึ่งลาออกจากโรงเรียน เพื่อมาช่วยทำงานหาเลี้ยงครอบครัวตั้งแต่ยังเล็ก ต่อมาจึงได้เริ่มทำธุรกิจโรงงานพลาสติก และขยับขยายมาเป็นโรงงานดอกไม้พลาสติกเพื่อส่งออกไปสหรัฐจากนั้นจึงเริ่มหันมาทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และปัจจุบันเขาก็มีธุรกิจหลายอย่าง ทั้งโทรคมนาคม การขนส่ง อุตสาหกรรมเหล็ก อุตสาหกรรมไฟฟ้า และอิเล็กทรอนิกส์ ในที่สุดเขาก็ได้เป็นบุคคลที่ร่ำรวยติดอันดับโลก 5. อยากรวยต้องหมั่นศึกษาหาความรู้ตลอดเวลา ถ้าอยากรวยยิ่งต้องถ่อมตนในความรู้ แต่ถ้าจนแล้วอวดฉลาดก็จะยิ่งจน สังเกตให้ดีว่าคนรวยศึกษาหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ ไม่ว่าจากการอ่าน การแลกเปลี่ยนความคิด ยิ่งมีความรู้มากเท่าไหร่ ความเสี่ยงเขาก็จะน้อยลงเท่านั้น เพราะเขารู้ว่าการลงทุนในความรู้นั้นใช้เงินทุนต่ำกว่า การล้มเหลวในการลงทุนเพราะความไม่รู้กลายเป็นบทเรียนราคาแพง 6. ทำธุรกิจแบบเน้นปริมาณมากกว่ากำไร ถ้าเราอยากเริ่มต้นเป็นคนรวย อย่าเพิ่งคิดหาสินค้าที่ทำแล้วมีกำไรสูงๆในครั้งแรก ควรเริ่มจากธุรกิจอะไรก็ได้ที่ขายได้ในเชิงปริมาณ มีกำไรต่อชิ้นน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไร เอาให้ขายได้มากๆเข้าไว้ก่อน เพราะคนจะได้รู้จักเรา ตัวเราเองก็จะได้ฝึกวิธีขาย วิธีทำการตลาด วิธีบริหารจัดการธุรกิจ เมื่อมีความชำนาญ มีประสบการณ์ เชื่อว่าเราก็จะเริ่มมองเห็นเส้นทางในการลงทุนมากขึ้น และหากมีเงินทุนเพิ่มมากขึ้น ก็ค่อยขยับขยายสร้างสินค้าใหม่ๆ หรือธุรกิจใหม่ๆในภายหลังได้ 7. อยากรวยไม่ต้องรอให้พร้อม ลงมือทำได้เลย คำพูดติดปากของคนส่วนใหญ่คือ ยังไม่มีเงิน ยังไม่เคยทำ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือการกำหนดกรอบให้กับตัวเอง เป็นคนที่ไม่กล้าจะก้าวออกมาจากจุดที่เคยยืนอยู่ แต่คนรวยเขาคิดต่าง เขาไม่รอให้พร้อมและลงมือทำทันทีทำชนิดที่เรียกว่าตัวเองก็ยังไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร จะมีปัญหาและอุปสรรคอะไรรออยู่ แต่พวกเขาจะไม่รีรอและพร้อมที่จะแก้ปัญหาข้างหน้ามากกว่าที่คิดจะกลัว และไม่กล้าที่จะก้าวออกมา 8. อยากรวยต้องกล้าคบคนเก่ง คนที่จะประสบความสำเร็จทั้งในการดำรงชีวิตและการดำเนินธุรกิจ ความเก่ง ความกล้าเป็นสิ่งคู่กัน โดยเฉพาะผู้ที่มีความฝัน หากต้องการสานฝันของตัวเองให้สำเร็จ ต้องหมั่นหาความรู้ใส่ตัวเองอยู่เสมอ หากมีโอกาสได้พบปะกับคนเก่ง จงใช้เวลาอันมีค่าเรียนรู้ประสบการณ์ แลกเปลี่ยนความฉลาดซึ่งกันและกัน เช่น ถ้าอยากเป็นนักธุรกิจ ก็ต้องหมั่นเรียนรู้จากนักธุรกิจ หรืออยากรู้สิ่งไหนก็เรียนรู้จากผู้ที่เก่งและเชี่ยวชาญในสิ่งนั้นๆ เพื่อเป็นการช่วยให้เราเข้าถึงเป้าหมายได้เร็วมากยิ่งขึ้น 9. อยากรวยไม่ต้องคิดลบ ทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ อยากเป็นเศรษฐีต้องลบคำว่าไม่มีไม่ได้ออกจากสมองของตัวเอง ปัจจุบันเราเจอปัญหาเศรษฐกิจ หลายคนตกงาน ว่างงาน แต่ใช่ว่าเราจะไร้ความสามารถตามไปด้วย ซึ่งความรู้ความสามารถนั้นยังอยู่กับเรา ถ้ามัวจมกับปัญหาเครียดกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ชีวิตเราก็มีแต่จะติดลบมากขึ้น ขั้นแรกเราต้องจัดการกับความคิด ให้ลบคำว่าไม่ได้ ไม่มีออกไปจากสมอง คิดว่าทุกอย่างนั้นเป็นไปได้เสมอ ขอแค่ให้เราเริ่มต้น ให้เราลงมือทำ จากสิ่งที่คิดว่าเล็ก มันก็สามารถทำให้เป็นสิ่งที่ใหญ่ และคำว่ารวยก็จะเริ่มต้นหลังจากนั้น 10. อยากรวยต้องปฏิเสธเก่ง พอกับตอบตกลง ถ้าเราอยากรวยต้องมีเป้าหมาย ซึ่งแน่นอนว่าระหว่างทางย่อมมีปัจจัยหลายอย่าง ที่พยายามเข้ามาทำให้เราไขว้เขว สำคัญคือเราต้องแน่วแน่ รู้จักปฏิเสธ ถ้าพิจารณาแล้วว่าสิ่งที่นำเสนอเข้ามาไม่ใช่เส้นทางที่เราจะพาไปสู่คำว่าเศรษฐีได้ ในทางกลับกัน คนอยากเป็นเศรษฐี จะตอบตกลงทันที ถ้าคิดว่าข้อเสนอเหล่านั้นสมเหตุสมผล ถูกต้อง น่าสนใจและทำให้เราเข้าใกล้เป้าหมายได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีเงินทุนสักก้อน และคิดจะเปิดร้าน เราเดินหน้าได้ทันที และไม่สนใจคำวิจารณ์ของคนอื่น ที่อาจมองว่าลงทุนทำไม ยุคนี้ไม่เหมาะหรอก เป็นการลงทุนศูนย์เปล่า แต่ถ้าเราเชื่อมั่น วางแผนมาดี และมั่นใจว่าเราทำได้ เราก็เดินหน้าต่อ แต่ถ้าหากว่าใครมาชวนลงทุนในกองทุน หรือหุ้นที่เราพอมองเห็นเส้นทางว่าจะเพิ่มโอกาสงอกเงยได้ เราก็อาจแบ่งเงินทุนที่เรามีต่อยอดลงทุนในทันที เพราะคิดดีแล้วว่าได้ผลประโยชน์ในระยะยาว จะเห็นได้ว่าเศรษฐีแต่ละคนจะมีแนวคิดเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลก ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไร ไม่ว่าพื้นฐานการเงินจะมีมากน้อยแค่ไหน คนเรานั้นก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวให้ร่ำรวยขึ้นมาได้สิ่งสำคัญคือการเริ่มต้นลงมือ หากมัวแต่คิดและมองเห็นแต่อุปสรรคอยู่ข้างหน้า เราก็จะไม่กล้าคิดไม่กล้าทำอะไร และชีวิตเราก็จะไม่ไปไหน ถ้าอยากรวยจริงๆ ก็ต้องลงมือทำ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ